สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแหล่แดนไกลนะคะ ตอนนี้เราก็รับของเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังตีรถกลับนะคะ สี่คืนกับอีกห้าวันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สี่คืนกับอีกห้าวันลงของเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราวิ่งรถเปล่านะคะ กับสามพ่วงเราเหมือนเดิมนะคะ พอดีพอดีได้เวลาจอด อันเหี่ยว จอดท้ายพี่น้องเอ้ย ปวดทุกข์ปวดทุกข์แล้วพ่อแม่ดอก จอดยืดเส้นยืดสาย ก็เลยมาถ่ายห้างมดให้เบิ่งนะคะ อันนี้คือห้างมดของออสเตรเลียนะคะ จะมีทั่วเลยนะคะ เห็นบ่ หน่วยเนาะ สูงสูง อันนี้ อันนี้อันน้อยที่สุดเลยเด้นี่ แต่บ้านเฮาก็ว่าจอมปลวกขอเลขแล้วเนาะ นี่นะคะ มีทั่วเลยนะคะ ทาง ทางพีสิมีหลายนะ เห็นบ่พี่น้อง เต็มอยู่ มีแต่ห้างมด จอมมด อู้อันญี่ปุ่นกับอันใหญ่ เห็นบ่ เห็นอันนี้ก็เลยจอดรถลงมาถ่ายคลิปให้เบิ่งสินะ มันแปลก ขอมันแปลกอยู่ได้ นี่เจ้าว่าจังไหนแต่ว่าตุกข่อยเห็นดูอยู่ ว่าตอนนี้ได้มีโอกาสก็เลย เออจอดลง จอดรถถ่ายคลิปให้เบิ่งก็น่าสินะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เต็มมีแต่ห้างมดได้นี่นะบ่แม่นปลวกนะคะบ่แม่นปลวกนะคะ ไม่ใช่ปลวกนะคะ ไม่ใช่ปลวกนะคะ รังของมดค่ะ อันโซนทางนี้ อันนี้หน่วยน้อยเลยได้นี่ โซนทางพุ่นยังหน่วยใหญ่แฮงลูกบักใหญ่นะ โอ๊ยบอกติดๆขัดๆอยู่นี่นะคะ เอามาให้ชมนะคะ บ้านเฮาก็สิขอเลขขอเบอร์แล้วเนาะ บางลูกก็ประมาณสามเมตรก็มีเด้อค่ะพี่น้องใหญ่กว่าตัวข่อยก็มีอยู่บางลูกนะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ไปทาง Exmouth เดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งเด้อหน่วยใหญ่ๆน่ะ ทางโซนทางพุ่นสิหน่วยใหญ่มาก จะ จะรังใหญ่มากจักเอิ้นว่าหยังดอกเว้ยข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่ ภาษาไทยก็บ่ท่อง ภาษาอังกฤษก็แฮ่งบ่ชัด ก็เลยจอดรถลงมาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ เห็นว่ามันแปลกดีนะคะ ใครอยากขอเลขขอเบอร์ขอโลดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมด มดตัวน้อยๆนี่เห็นบ่ แต่มันก็เฮ็ดรังใหญ่แท้เห็นบ่ มันเฮ็ดรังใหญ่แท้ พู้นทางพู้นแฮ่งใหญ่แฮ่งสูง แฮ่งสูงท่วมหัวข้อยก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็สูงร้อยหกสิบเนาะ ใหญ่สูงกว่าหัวข้อยก็มี บ้านเราสิบ่ขอเลขขอเบอร์พู้นบ่พี่น้อง อันบางบางอันก็สามเมตรก็มีเดะ คักคัก แปลกดี เอ้พู้นน่ะมีไปทั่วเลย ก็มีแต่เห็ดนั่นแหละ แต่รังมดคือบ่มีเห็ดนี่ ตุ๊กก็จอด จอดลงมาเห็นว่าเออจอด จอดรถถ่ายคลิปก่อนนะว่ะ สงสัยยืดเส้นยืดสายแหน่เมื่อย โอ้ยใช้เวลาตั้งกี่วันเนี่ยเรา วันไหนเนาะจะถึงบ้าน เพิ่งจะได้ตีรถกลับพี่น้อง ภารกิจของเรา เห็นบ่ นี่นะคะ เอามาให้ชมค่ะ เห็นมันแปลกๆดีนะคะ เลยเดินลงมาให้ชมนะคะ ถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทางภาคใต้ของออสเตรเลียนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ มีแต่หางมดนะคะ ไม่รู้ว่าไข่มันจะกินได้หรือเปล่า ไม่รู้ไข่มันจะกินได้หรือเปล่า เขาว่าเจาะปุ๊บมันก็สิหุ่มใส่เราพู้นแหล้วเนาะ เราก็สิถูกกินได้ก่อนสิได้กินมันน่ะเนาะ โอเคนะคะ คลิปสั้นๆเอามาให้ดูนะคะ อันนี้เราก็จะเดินกลับไปที่รถแล้วนะคะ ย่านงูเงี้ยวเขี้ยวขอค่ะ เพราะว่างูอยู่นี่กัดภายใน นับหนึ่งฮอดห้าตายโลดเด้พี่น้องเอ้ย งูอยู่นี่ บ่ได้คืองูกะบาบ้านเราเดะ อู้ งูแมงมุม มันไม่อยากเข้าไปบ่ แมงมุมตัวบักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นแมงมุมบ้านเขาเด้นี่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง กัดปึ๊บก็ตายปั๊บกะละกะบ่จัก โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ